1ตัวเน้น 1 ตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตาม ฝากกดติดใจ แล้วก็ฝากกดติดตามโปรดไว้ให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนพี่ใดนะครับที่อยากได้ทางเพิ่มเติม มากกว่าตัวหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าให้อยู่ครับจะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเรานะครับก็ลองเปิดใจเข้ามาดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับเหมือนเดิมครับ1ตัวเน้น 1 ตัวการันตีวันนี้ครับพาไปที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับคู่ระหว่างด้านเบนฟิก้าครับวันนี้เจอกับด้านเชลซีครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เชลซีได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจาก head to head กันแล้วครับคู่นี้ 4 เกมหลังที่เจอกันมาครับเป็นฝ่ายที่เชลซีครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 4 เกมเลยนะครับและเจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายด้านเชลซีครับเปิดบ้านชนะไปได้1-0เลยนะครับและต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุนนักเตะแล้วตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าวันนี้เชลซีพร้อมกว่าเบนฟิก้าแบบเห็นได้ชัดครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าคงเส้นคงวาเลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงเปิดมาไม่แรงด้วยนะครับปอปาไหลไปที่เครื่องชุบตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์นะครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้เชลซีครับน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เชลซีได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ1ตัวเน้นใส่หนักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่เอ็นไดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าไว้ง่ายใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันดู รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ